สวัสดีครับ Thaibio Game Review ครับผม
มึงพูดกับใครอ่ะ
ยังไม่เป็นเลยไอ้เหี้ย
พูดกับใคร พูดกับใคร
พูดกับเวิร์
กูพูดกับใครเออ
โอ้
ป้า
วันนี้ก็ มาเล่น
เหลียว Legends
แมตช์ เออ นั่นแหละ แมตช์อารัมโหมด
ออน
all random all map นะฮะ
อะไรว่าอะไร
all กลางนี่มาแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยเลนเดียวนี่ว่ะเอาแล้ว
มิดวอล
การกำจัดคุณไม่สามารถซื้อไอเทมได้
อ่า ผมก็ ทีจี
อ่าแจม
อาร์ Joker นะฮะ ตอนนี้ก็
อ่า สิบหายแล้ว
เดเวน
กระตุกอ่ะฮัลโหลฮัลโหล
เออ
เออฝั่งนู้นอยากเอากี่คิวครับ
เด
อืม คิวนี่คือ skill หนึ่งใช่ไหมกด Q แล้วออก
ไม่ไม่ไม่กูจะ จนจนไม่ได้อัดใช่ป่ะถ้าอัดเดี๋ยวเขาเขาเขารู้ว่าพี่ซื้อ
อัดอยู่
อ้าวเหรอไอ้เหี้ย
เอ่อนี่ก็ TGR Joker ฮะ อย่างที่บอกผมเป็นคนอัดในแมตช์นี้ อ่า ส่วนเฮคาริมนี่ TGR สตีฟฮะ อ่า วิทลิวิลิคิรกะ
อืม
และนี่ก็ไทยแลนด์ศูนย์หนึ่ง โอเคได้เหมือนคาทัด เบลเวลเลย นุกไรเดอร์นี่พี่แบงค์นะฮะ
ไอ้
TGR มาดาโอ
ไปนรกไอ้สัตว์
เฮ้ยตายกัน
เอ่อ มิโอล่า โยฟัตเตอร์เฟน
รอเลน
ก็พี่จู
ทีมทีมเรามีแต่ผีด้วยไงแล้วดูดิ
เอ่อมอไฟก็พี่เอิร์นนะฮะ
เฮ้ยมี เอาเอาเอาแม่งกันเดี๋ยวก่อนแม่งวิ่งนำมาเลยเอาแม่งกันเดี๋ยวก่อน ไม่ต้องกลัวมันแอบไม่ได้แบบเนี้ย
เห็นหญ้าไหมมีหญ้าเว้ย
เนี่ยเข้าให้ดู
ยาย่ายาย่า
เอา
ไอ้เหี้ย
ย่าไม่โอ้การเตรียมเอาไว้
การการแม่งกดเฮ้ยเฮ้ยระวังมาไฟอย่าไปยุ่งเขาเขาถึงเขาจะเลี้ยงเขาเขาจะออกตังค่าให้เราเวลากินข้าวเยอะเลย ทุกคนเขาก็
หาทุดเลยหาทุดเลย
แค่ค่อยคุยกันเฮ้ยเฮ้ย
คิวมาเดี๋ยวไม่เลี้ยงข้าวให้
หาทุดก่อนเลยหาทุดก่อนเลย
เหยียบเหยียบเลยเหยียบเลย
เฮ้ย เฮ้ยเอาเดี๋ยวดิเต้นเต้น
หาทุดก่อนมันบางมันบาง
โอ้
เอ้ย
ปุ๊บ
เต้นเต้นเต้น
ปุ๊บ
แม่งเล่นไฟ
กันน้ำอะไร
โอ้แม่ง
อ่าอ่า
ดูเลือดแครี่ดิ
Me? Me? No.
โอ้โหแม่งโคตรแรง
เป็นแท้งใช่ไหมเนี่ยนี่คุณรับ damage เยอะแล้วเลย
เออ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้ไปแล้วกูไปแล้วกูจะรอด
โอ้ย
อย่าอย่า
ทำอะไรกันอ่ะ
เอ้ยเฮ้ย
ยิวทำไมวะเหี้ย
เฮ้ยกูจะตายอยู่
มันมันลุ้นมันลุ้นต้องฮิว
อุ้ยอุ้ยตุนตุน
โอ้ โหแม่งกูกูแทงแน่ๆเลย
เอาป้าผมเล่นคาร์ตูนไม่เป็น
เอ้ยโยฟัตเตอร์เพนเข้าพยานแล้วเลย
ไอ้เหี้ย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 
ไรเดอร์โคตรฟีดเลยนะ
เฮ้ยอุ้ย
ทำอะไรอ่ะ ตุนตุนถอยเลย ไม่อะไรพี่อะไรเลย
เย่ พวกพวกพวกเปิดพื้นที่
โอ้ยเฮียสองวงเลย
ไอ้ดูดูดูไรเลอร์ดิดูเลือดดิ
กูไรเดอร์ไม่ได้
กรุ๊ปไรเดอร์
บูฟไรเดอร์
อ่าและเออทารอนนี่กับน้องฟ้าฮะ ไม่มีไมค์แต่แต่เขาไม่พูด
ปาหน้าคอนเนอร์
โอ้
เลื่อนมา
มีพูดก็พูดนิดเดียวอะไร
เฮ้ยเรื่องมันยังไม่ขึ้นหรอแต่ว่าถึงเวลากำหนดปะ
เออคงงั้นจะเต้นทำไมแหละ
Sorry.
เอ็ม พี เราจะหมดแล้ว
โอ้
เฮ้ย
มะนาว
เอ้ย
เอ๊ะ
พี่เออใจเย็น
พี่พี่ก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นพี่
อ้าวเฮีย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออไม่เอาไม่เอา
ทำอะไรเฮีย
เฮียเข้าเฮียอะไรเข้าตาม
อะไรอะ อะไรอะเหยียบกับดัก ยอม
เย้ การแม่งสปีริต
เฮ้ยพี่จิ
เฮ้ย
ไอ้นั้นแม่งหัวใจแทง
พี่จิ
โหฟ้าแม่งใจไม่เด็ดเลยเข้ามาแล้วไม่เข้าต่อ
เอ้ย ในทีมเห็นเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหม
เฮียใจไม่ถึง
เออเห็นเห็นเห็น
เออเห็นเวล
แมว
ฝั่งกูไม่มีอ่ะทำไมอ่ะ
เห็นเวลเห็นเวล
พี่จิฮิวไหม
โอ้ไอพี่แบงค์นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออใจเย็นด้วย อย่าเพิ่งไปให้เขาฟีด
คือยังไงอย่าเพิ่งไปให้เขาเพ
เฮ้ยอย่าเก็บนะเออ
คือคือรู้แล้วว่าฟีดแน่นอนแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบใจเย็น
อย่าเพิ่งรีบเลย
ไอ้ไอ้พูดกับลูกทีมอย่างนั้น
อืม
บินทะลุบ้าน
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นน้ำมันสูงส่งของกู
เสียง
เฮ้ย
ได้กดบีไม่ได้เลยว่ะเล่นไม่ได้ยังไง
ของขี้โม้แม่ง ขี่หลังเฮคาริมได้ไหม
เออเออประกายจะละ
ไอ้สอง
แม่งตัวเฮียแมทเนี่ย
เอาเลยนี่ก็
เฮ้ยอะไรอะคาเซีย
เห็นการเซียอยู่ใน
กาสุย
เยอะป่ะ เออ เฮ้ยหิวพี่จีหิวหิวแล้ว
เออ
ชิบหาย
ทีมนี้แม่งเป็นยาย เฮ้ยพี่จะหกแล้ว
เออ ผมผมก็ใกล้ไปแหละ
ผมหก
เข้าเข้าไปดิม้าม้าเข้าไปหิวหญ้าดิคุมหญ้าไว้ดิ
ยาก
เฮ้ยแหลก
เฮ้ยแหลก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 กันมา
แหลกแหลก
แหลกแหลก
เฮ้ย
ไม่แตกว่ะ
เฮ้ยเซิร์ฟอะไรวะโอ้โหทุกคนรู้ไว้นะ
เวอร์เวอร์เวอร์
เออคนที่ดู ว่าเซิร์ฟไทยแม่งบริหารไม่ดีนะโอ้
เฮ้ยโอ้โหกลางกลาง
เข้า
กลาง มึงอีกไหนแล้วมึงโดนอีกไหนแล้วเข้าไปเก็บยาเร็ว
ตายไหม
ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้เสือกเดทเลย
มาหลับ
เฮ้ยพี่เข้าเข้าไปเก็บยาข้างหลังอะข้างหลังก็มียาเออเออแล้ว
แหลกแหลก
เอาวิกเกอร์เลนเทนซื้อไม่ได้ซื้ออะไรดีซื้ออะไรแทนดี
มันไม่ให้ปักหลัก
เออซื้อซื้อซื้อไปก็ได้เลยมีเงินเท่าไหร่
พันสี่
ฟ้าหน้าเดี๋ยวเข้าไปเอาเลยเลย
ฝันน่ะ
เออมาดิ
I
จนขอสักที
ทั้งทีฮะ อืม เออพี่เอออ้าว
ย่าเคยพูดเอาไว้
พี่จีทำอะไร
เอาแล้วกูกด ออกมาพี่เอา
อยากไปพูดโอ เวอร์
ไอ้แบงค์ยิงแม่นอยู่นะของใครวะกูดูไม่ออก
ไอไอสีแดงอะสีแดงของของพี่แบงค์เลย
เหมือนกันเลย
เหยียบเหยียบให้แล้วกัน
เฮ้ย
เก็บยาเลย
ไม่โดนนิดเดียวเองโหอะไรวะกลัวอะไรอ่ะ
อะไรตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่ใจเย็น
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวนี้
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปด้วยแล้ว
เหยียบให้ก็ได้อืม
เฮ้ย
โอ้ใจเย็นด้วยอย่าเพิ่งไปให้ฟิต
ตาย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 
การการการ
อัน ของมึง
Wanna see a hat trick?
วอนนาซีแฮตทริก เฮ้ยแม่งเพลงชมเพลงก่อนแต่เอาแม่งเลยเนี่ย
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยฟ้า
เฮ้ยทารอนหาย
อะไรวะขนาดตายแม่งยังได้คิวเลย
ของก่อนนะ
เออ
โคตรคุ้มค่า
โห เฮ้ยเก็บฮิวกัน
ยังไม่ได้ไป
เก็บฮิวกัน
What a mistake.
เฮ้ยนะโอเคเออขอบคุณนะครับโชคดีท่านผู้ชม
เออ ผมยังไม่ตายเลย ถอยก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Fun.
จุนจุนไม่มีของเว้ยเล็งฆ่าจุนก่อนเลยจริง
เออเร็วๆผมจะได้เอาไปเอาของมา
ชิบหาย
ครับเฮีย
เนี่ยผมรู้ว่ามันมิดได้นะแต่ว่าอย่าเพิ่งเปรี้ยวมากเลย
การการต้องได้ตำแหน่งเดอะการ์เดียนแล้วแหละ
การเรียนอะไรเจอ
I love
อุ้ยเหี้ยแรงจังวะ
เออ นี่เราโดนกดนะเนี่ยตอนนี้
เออ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยแล้วไม่ให้กูเก็บแล้วดูเด็ก
ไอ้แบงค์ใจเย็น
เอ้า
เหี้ยเหลือนิดเดียวเอง
นี่วิ่งวิ่งวิ่งแล้ว
โอ้โหพี่จีอยู่ข้างหลังเลย
ไปตัด
ไอ้ชิบหายเหลือนิดเดียว
เอ้าผมไม่ตัวผมผม
คิวคิวเอกสามสิบกว่าวิ
ไม่
ขึ้นมาแค่
เออ พีเอ็มพี ตายหาหมดเลย
ไม่ได้
ปัดเลย
เฮ้ยแม่ง
โอ้ย
กะนึกว่าพวกแม่งไปเอาฮิวกัน
เอ๊ะยิงไม่เอาปล่อย
อ้าวเฮ้ยได้ของแล้ว
ไอ้จุนซื้อของมา
ได้ของ
ไปซื้อของดีกว่า
สามสิบวิจะมีอะไรจ่อหัวพวกมึง
ดอก
คุณย่าเคยพูดเอาไว้
อย่าเก็บนะ
เอา
อ่าวิล่าโดน
เจ๊งนะเจ๊ง
เนี่ยวิ่งมาขนาดนี้แล้วยังไม่เอาอีก
เอาไงไม่วิ่งอ่ะเออ
เอาก็ล่ะเอาก็ได้นะ ติแล้วเขาจะแรกแค่ตัวนั้นกดอันติ กลัวกลัวกลัวกัน ไอ้กูบอกตัวเองฮะกลัว
อุ้ย
เขารักทำไม ก็เปิงอยากกลัว แทงก็ทำหน้าที่ดีแทงเราไม่มีเลย
แม่งเราไม่มี โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีอะไรก็
วินวิสวูด
นะ
Wanna see a hat trick?
การต้องแทงแล้วล่ะ โยล่าไอ้สัส
เดี๋ยว
ไปยัง
เดโด
จุน
เออ
จุนจุนจุน
เฮ้ยแบงค์ใจเย็นด้วย
โอ้อันติไม่มีเหรอ
แบงค์คนละเอียด
ไม่เอ้ยเพิ่งใช้ไปตอนนั้นอ่ะก่อนตาย
เอาเหรอสถานการณ์เริ่มแย่ทีมผมเริ่มฟีดแล้ว
โอ้ไม่ฟีดแล้วเฮ้ยเอาคิว
เดี๋ยวล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วเออได้คิวด้วย
เอ้ยได้ของด้วย
An ally has been slain. Nicely.
ร้อย เอหกอ่า
ป้อมยังไม่โดน
ก็ มา เอาไลท์เบสเนี่ยจะทำให้เราได้ได้คีนะฮะแล้วก็ได้รับทองก็คือการปั๊มเงินนั่นเอง แล้วก็จะอยู่ให้ยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในตอนนี้ เออเคสลินนี่ทำหน้าที่ดีฮะไม่ตายเลยเดี๋ยวตอนเธอตายนี่ซื้อของบรรลัยฮะ
ตุ้ม
บอก โอ้ headshot มาแล้วเวทีล่า
เฮ้ยมาฆ่ากูเลยกูอยากได้ของเต็มทีแล้วมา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 
ไอ้สัส
มามา
ทำไมซื้อของไม่ได้ไว้บอลเลย
เลยมามามา เออเอออยู่กูอยู่กูกู เออไอ้สัสไม่ได้ซื้อของมาดิ
แล้วเราจะดูของของคิดกะนะฮะว่าจะออกมาเป็นจังได
อ่ามีพลังงานแล้วแบบไม่รู้
น่าจะมีพลังงานด้วย
จุนจุนจุนเก็บดิพี่ไม่ให้
โคตรเกรียนเลยสัส
พูด ติมา
เอ๊ะ
โคตรสามัคคี พวกเราทำงาน
ไฟเหรอไฟเหรอ
เอ้ยเอ๊ะไม่ เก็บยาแบบมีสไตล์
แม่งแม่ง ยาขั้นเทพเฮ้ยพี่ให้หยุดเลย พีพีพี
การการ
ไอ้นี่ก็วิ่งจังเลย
อะไรเมายาวเนี่ย
ม้าไงม้า
เฮามา
ไม่ใช่ไงเมาม้า
ไม่กล้าไม่เก็บวะ
อันนี้ออกแนวม้าเมา
ปีแม่งโคตรเจริญเลยจริงๆการ ดี มอบตำแหน่งการเดียนให้พี่ด้วย
หาย
รู้สึกว่าพี่ตายบ่อยพี่เป็น เอ ดี carry นะไม่ใช่แดง
เอพีแครี่
เฮ้ยตาย
ครับ
เดี๋ยว
ไปแตกดับ
เฮ้ยบอกไฟยินให้
ออกไฟเดินมารับกระสุน
เดี๋ยวเรียกเลย
โอ้โหพี่ขากลับน่าจะโดนกันหน่อยนะ
ไปขอบคุณ
คนให้โง่เขาบอก
<laughs>
เฮ้ยทำไมซื้อของไม่ได้แล้ววะ
โว้โห โห อันสี่เลย ออกครับมือ
นั่นแหละ
ไม่ไว้บอลทำไมซื้อของ
มัน
นี่ขอคลิป
ถ้าวางช้าไปมันจะไม่เหยียบ
โอ้เฮคาริมกูโอ้โห
เออลืมไปที่
สังเกตว่าทีมเราตอนนี้เริ่มเสียเปรียบแล้วนะครับ
ไม่บายอยู่ เก็บเลือดให้สัตว์
อยากเปิดพูดออกไป
นั่น
เอารออะไรกันนะโบกนี่
วัวเฮียเลยนะ
เย็ดฟ้าเออจิจิไม่
ใจ แน่อ้าวเรียบร้อย้
โอ เฮ้ยเอาเอาแม่งเลยถ้ามันยังกลับมา
เพียนแท้ อาฟ้าผมซื้อยามาแต่ผมลืม
เกมเดียของโหดมาก
พลังงานและวิญญาณวนเวียนอยู่รอบยา
ชีวิต
คีบหมดนะเฮ้ย
ทำไมกู
ยืนรอยามันอยู่เมื่อไหร่ยามันจะมา
ไม่มีเพิ่มเอ็มพีเหรอ
เออฟิลล่าฟิลล่าอ่าอ่าเอาโป๊ะโป๊ะสักดอก
เบาจริงระวังเพื่อนล่าเล่นดิ
ขอชนป้อมสักดอกนะ
เออ เรื่อง
อ่าถอยเลยมึงอะ
แล้วมันก็ต้องโดน
อันติไม่มีเหรอวะ
ให้การให้การ
เฮ้ยโอ้โหฟิลฟิลล่าไอ้สัส
ไอ้ตัน
อ้าว
เก็บทำไม
เออ วิ่งไปโดน
ไอ้กากครับ เห็นนุกไรเดอร์ป่ะ
เห็นเลือดน้อยมาก
มันหิวไม่ได้อ่ะกลับบ้านไปเพิ่มเลือดไม่ได้ กูตายแล้ว
โว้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 
ไปแล้วกู
เออ
เป็นโรคที่ตายหากันหมดเลยอะ
แล้วกู
ฟ้าฟ้าอย่าเก็บยา ฟ้าฟ้า
คุณจน
เนี่ยผมขอโทษ เนี่ย
ยิงไอ้นี่ดิ ถ้ายิง
ลงกันตลอด
โด
ทำไมเหลือได้กูไว้จุดประจำเลยวะ
โอเคก็พวกมึงเป็น carry ไงกูก็เป็นแต่แต่กูแบบนะ
ดูดูแทงกูแทงกู
หาทัดแทงนะมึง
จะออกออกตอนเมลเดี๋ยวก่อนจริง ให้การเรียนมาไฟหนาชิบหายเลย
นี่นี่นี่เอาเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมา มาให้เหยียบโชว์ดิ
มันได้เพนกวินเบสแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เพนกวินเบส
โอ้โห
เพนกวินเบดคิดได้ไง
เตี้ยงยุนเบส
อุ้ยอีหกร้อยแล้ว
เอ้ย
ตังกุย
เลือด
อีหกร้อยแล้ว
การ
ฮะ
ฟอร์เมชั่น
ฟอร์เมชั่น
ฟอร์เมชั่นฟอร์เมชั่นเฮียอะไรมึงเนี่ย
จุนจุน
ผมยังไม่รู้เลยมัน
จุนฟอร์เมชั่นเฮด
เอ้ย
เห็นไต
อ๋อ
นั่น
ฟอร์เมชั่นหื่น
แอะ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 
เฮ้ยหกหกวิหกวิ คาทัดกูแบบ เรียกโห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 พระพระ กูให้แล้วแล้ว
อยู่ไกล
จุกเกอร์
ไก่ ไก่
เก่ง
ไม่น่าอยู่
จุกเกอร์
ไม่
จุกเกอร์
จุกไก่ไอ้จุกไก่จริงๆ
เก๋
ตอนนี้ไป
มีคนโทษกูเต็มเลย
เก๋
อ้าวแบงค์ตะวัน
เรียบร้อยครับ
โอ้ กลับบ้านแล้ว
ถือว่าเป้าได้ผลมาก
อ๋อลืมไปยังไม่ได้สแต็กนี่หว่า
เออกูจะบอกว่าหมอไฟยังไม่ตายเข้าไปทำไมวะ ได้รับติดเลย
แม่งบ้าละครับไอ้ฟ้าหน้าโหดจริงเลยแหละ
เก็บเลขก่อนไหม
มาหน้าตีแรงนะแต่นี่มานาเยอะไปหน่อย
ขอเหอะ
มานาเยอะมาก
หาตั วิ่งเข้ามาอีก
ดู ability กูก่อน
โจ๊กโจ๊ก
เอจะออกของ
ไอ้ที่โดนนะแต่ไม่ตาย
เอกูจะออกของ
กูเจอบาเลียน
เฮียวิ่งเฮียวิ่ง
ไปซะเร็วเลย
เฮียวิ่ง
เยอะเยอะไม่ออกของเหรอครับ
ไอ้ไป
เยอะไม่ออกของดีกว่า
ไอ้มึงพูดสงสารกูหน่อยเฮ้ย
ไอ้เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี่
ไม่ได้ออกนะ
เอาป้อมยิงดิป้อมยิง
เออป้อมยิงป้อมยิง
เออนี่ยิงกูไอ้แบบ
แทงป้อม
ไปออกออกแล้ว
ลืมกด W อ่ะกด ไม่งั้นมัน
เอวิ่งเอวิ่ง
ไอ้โทรมาวะ
เวอร์เวอร์
เวิร์โทร เวิร์โทรมา
โอ้โห
โทรมาพูดอีโกโตะคำเดียวจบเลย
เดี๋ยวมา
โอ้โห วิ่ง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 
โทรมาพูดดีก็ตกคำเดียวสายหลุด
บ้านพัง
<laughs> เปล่าสัญญาณโทรศัพท์จะหายเกลี้ยง
คุณถอย
อ๋อทำไมจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆโรงหรอกเลย
อะไรเจ๊ไม้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแข่งครั้งนี้นะฮะ
ทำไมอ่ะ
แขกรับเชิญ
อุ้ยอุ้ย
ไม่เชิงจะรับเชิญนะ
เด็กๆชอบโดนชอบไปพบ
ไม่คิดจะรับเชิญเลยด้วยซ้ำ
เรียงอะไร
เด็กๆรถที่
อ่านเป็นที่เบิกมา
อ๋อ
มาคือมองมาคือคัก
การ
เหยียบดิเออ
เรายักษ์เราใหญ่
ไม่อยู่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
คอมมิชชั่นเฮดกัน
โอเวชั่นเฮดอะการคืน
อ๋อ
เรารู้เรา
นะเออคือ
เฮินเฮิน
ฮะ
แทงแม่งโอ้
อ๋อ
แทงนี่ทำอะไรไม่ได้
โหแม่งเออเออเอา เอาเอาเอาเข้าไป
ไม่ทันว่ะไอ้การเอาดิเทสอะ
การการการเอาดี
เฮ้ย ไม่เฮ้ย
การวิ่งวิ่งการวิ่งวิ่ง
นี่
หาย
โอ้โหเหตุไอ้สัส
สุดยอด
เจโนไซด์เลยเหี้ย
แอม
เฮ้ยเจคี
เอส เอสเพนตาคิว
ไอชิบหายเจโนไซด์เลย
ก็ไม่แนะนำอะไรเกี่ยวกับเกมเหมือนเล่นกันอย่างเดียวเลย
อืม
ตอนนี้ลืมใช่ไหมว่าถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่
กูลืม
ลืมลืมไปแล้ว
ไม่ต้องถ่ายแม่งเลย
เอาถ่ายแล้ว
อ่าแนะนำดิแนะนำ
อ่า
การการ formation head
แนะนำเลยฮะ TGR Thailand ครับ
อ่ะเฮ็ด
เป็นไป
ก็สนุกครับเออ
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ เกมเลยเนี่ย
ก็เป็นเกม MOBA เออ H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  เกม MOBA ที่ดี H H เออ
เฮดอะ
ที่มีเฮด
เกมสนุก
เกม H นะ
เกมเฮด
เกมเฮด
เฮ้ยเฮ้ย
จนไม่เน้นไม่เน้นคีเยอะได้เน้น damage ความเร็วไม่ต้องอ่ะแบบเนี้ย
ที่กำลังเลฟกันอยู่เนี่ยนี่คือเกมเฮดครับมันกำลังเลฟกันอยู่
เขาก็ดอกก็ติดใจไอ้ยิงโดนของ
แมตช์นี้ไม่มี jungle มัน
เฮ้ยอย่าอย่าอยู่รวมกันนะเว้ยกาเซียเขาพุ่งมา
กระเจ็บ
ฝั่งฝั่งเขาก็อยู่รวมกันไม่ได้ฝั่งเราก็มี
อาเซีย
เออจะดู
แอนติ
เฮ้ยฝั่งโน้นอยู่อยู่ยังไงก็ไม่ได้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ไม่ได้หมดอ่ะอันติแม่งไม่ต้องเหล็ง
เออเหยียบได้ดีมาก formation test กัน formation test ตรงนี้อ้าว test ตรงนี้โดนแล้ว
เย่แม่งลงทุน
เดี๋ยว
พี่เฮ้ยใจเย็น
แม่งเลยเนี่ย
หายอยู่หายอยู่
โอ้ยี่ร้อยที่มา
การการเตรียมเต็มยูไว้เต็มยูไว้
ครับ
รู้อะไรกูยังไม่รู้
บอกเลย รู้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 
วอร์เมชั่นซี
อะไรวะ
รู้อะไรล่ะ
แปบ
บอกบอกเขาเดี๋ยวศัตรูก็รู้ดิ
แปบ
ไอใช้หรือยัง
ไปบอก
อะไรครับ
ไม่แอะ
ใช่
เออพี่ถอยถอยมันสอง
โอ้ ไอ้สัตว์
โอ้
อุ้ย
มึงวิ่งเลย
จุนจุน formation ยูจุน
เฮ้ยอะไรอะ อะไรของกูเนี่ยเอ้า
เอาจุนโอ้จุน
เอา
ทุกคนไว้นะครับว่า TGR TGR โจ๊กเกอร์เล่นเกม
อะไรของกูเนี่ยไอ้สัส โอ้
กากมากจริง บอกให้ ulti ไปทางเลนแม่ง
อะไรของกูเนี่ย
โอ้
ไอ้สัส
ulti ไปที่ทางตัวเอง
ชีวิตโอ้ยเหี้ยชีวิต
คือไม่ได้เอาฮิวมา
ชีวิตเวลว่ะ
โอ้จุนเนอะ แย่แล้วจุนทำไมเป็นคนอย่างนี้
เวิร์
คุณเล่นไร้ฝีมือ
โอ้โหไอ้สัส
แอนต้องตัดแล้วแหละผู้เล่นไร้ฝีมือกดเครื่องหมายตกใจอ่ะ โอ้จุนเนอะไปไปแพ้พอปีเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
คนเซ็งอะไม่งั้นที่เพิ่งคิวอะ
ฟ้ามาดีกว่าโอ้โห
เอาฟ้าไงวะ
พอมันเทสเด้
ไอการอะไปหอยชั้นเฮดมึงอะ
คิดคิดมันอยากได้ตังค์รอ
ใจเย็นพี่ รีบอะไรขนาดนั้น
โอ้
พี่โอ้โห
ได้นะบุกได้นะ
เหยียบดิ
สมควรจะบวกไหมเนี่ย
เหยียบเองก็ได้
ไม่เปลืองมานะกูกินได้เรื่อยๆจริง
ไฟ
ไม่เปลืองแล้วขอโทษเปลืองเปลืองแล้วนี่
อยู่เลยไหม
รู้รู้
ดูได้กา
เหี้ยก็ตายหาเลยเนี่ย
ถึงกูจะตายเว้ยตัวกูตายใจกูไม่ตาย
วิ่งดิการวิ่งดิ
การวิ่งวิ่งคือวิ่งออกมาหรอก
วิ่งอ่ะ
เฮ้ย
อย่าเลยเดี๋ยวเอาฟ้ามาดีกว่า
เอ็ด เอ็ด เอ็ดแดก
คุณฆ่าคนเลยดีกว่า
เจโนไซด์
รู้สึกยังไม่ได้สกิดป้อมเขาเลยมั้งเนี่ย
เว
เฮ้ย
แท้เลยแท้เลยแท้เลย
คุณคุณกดแท็บแล้วดูคะแนนพี่
สิบสิบ
เอ้ยเหี้ยแม่ง
เอส
เจ
แม่งกับพิธีหารเวล
สิบหมื่น
อบอบ เอแล้วอย่าอย่าอย่าไอพวกแครี่
เอ้ย
เก็บได้เก็บเร็วเก็บ
มึงหยุดเลย
อะไรอะไรเก็บเก็บไปเก็บเก็บไป
อ๋อเก็บมันอ่ะเก็บมันเออ
เก็บ
จะลองตอนนี้กันหรอ
เสียสละเนี่ย
เก็บแล้วเก็บไปเลยเก่งแห่ก็เลย
เดี๋ยวสำหรับตอนนี้นะ
แทนที่อะไร ทำไมกูต้องมันเฟซเช็ควะกูไม่ใช่หน้าที่กูเลยนะเนี่ย
เวลเช็ค
Wanna see a hat trick?
เฟส เฟสบอม
เฟซปะ
ดับเบิลเฟสปาล์ม
เฮ้ย
มีความรู้สึกว่ามอไฟไม่เข้า
โอ้โหจะเข้าได้ไงนะแทงนะครับ
วางพร้อมกันอีกนะ
ไม่มันก็ต้องแบบเข้ามั่งแหละไอ้สัสกูยิงตัวอื่นเข้าตั้งเจ็ดแปดร้อยนะเว้ย
เฮ้ยอยาอยาอยาหลงคารมเขา
กูยิงตัวก็เจ็ดแปดร้อยเลยนะเว้ย
ตั้งไว้ตั้ง
โอ้โหไม่เข้า
เอ๊ะกินอะไรมา
เดี๋ยวเยอะ
ไม่
เออ
ทำไมรอดอ่ะทำไมรอดอ่ะ
ไม่รอดก็บวก อ้าววิจิ ไม่ได้
เป็นการแม่งสุดยอด
พี่บอกแล้วถึงพี่จะตายไปใจพี่อยู่
การแม่งแบบได้คิวในสถานการณ์ที่ไม่ควรจะได้อะ
จนโอ้ยจุด เอาช่วย
ไม่ได้ไปอีก
เอาเหี้ย
อ่าทุกคนดูไว้นะครับว่า TGR โจ๊กเกอร์ไม่ค่อย
ชั่วชิบหายเลย
คือแบบเล่นอ่ะคือเขาตายแล้วกดทำไมอ่ะ
ไม่ทะลุนอกแมป
ไม่โอ้โหอดเลย เฮ้ยเอาเลยแล้วบุก
เอาไปนะ
อะไร
เห็นไหมเห็นไหม
ชิบหาย
เป็นคนดีนะเว้ย
ตีเหี้ยอะไรเรื่องนี้
เฮ้ย
ดีเกิน
อ่าเงียบไปปามจุกก้งจุก
นี่คือเสียงของปาหน้านะฮะที่สิบปีได้ยินครับ
มี
ทำไมต้องขำหื่นทุเรศ
ดูไก่ไม่หากินยานตีอย่างเดียวเลย
เฮ้ยแหมแกก็เข้าไปงั้นอ่ะ ตายตายตายฟอร์เมชั่นเฮด
เห็นไต
มามามาเล่นกับพี่พี่พี่บางบาง
ดูดิเข้าต้องขอร้อย
ฟอร์เมชั่นเฮดตีเฮดยัง
อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยหนีเลย กูเพิ่งตาย
แทงกูอ้าวอะไรเนี่ย
เจอ
ไอ้พี่คิดลองเล่นโคออฟกันอีกแล้ว
เออว่ะ
โคออฟกันเลย
แม่งโคออฟกันอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยมึงให้กูตีคลิป
เนี่ย รออะรอพวกแทงเข้ามา แทงไม่มาเวลโอ้อะไรของมึง อ้าวเฮ้ย สกายหลุดครับ อยู่ดีๆนะครับท่านผู้ชม สกายหลุด หัวห้องก็คือ TGR ไทยแลนด์ แต่ตอนนี้เสียงเกมก็เงียบ เพราะว่าสกายมันหลุด แล้วก็มาแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ
สุดครับ
ตอนนี้ก็กำลังโดนไล่จนจนมุมแล้วนะครับ
คือเมื่อกี้สถานการณ์มันดีนะจนกระทั่งเน็ตมันหลุด
เน็ต
โดนเข่า
ไงเพื่อน
อยากรู้ว่าว่าฐานฐานฐานอารมณ์มันแรงขนาดไหน
เฮ้ยเข้ามาเลย ลองเข้ามา
มาจะหมดแล้วถ้าจะแพ้
แพ้เพราะมึงเน็ตหลุด
คือ คือพูดตามตรงนะถ้าแพ้นะ โทษเน็ตทีโอทีจริง
เตรียมโทษได้เลย
ๆกูจะไม่โทษตัวเองกูหายแป๊บเดียวไปหมดเลย
เตรียมโทษได้เลย
Yeah, yeah.
พูดผิดเดียวอย่างนี้
กลับมากลับมากลับมาเคียวกลับมา
ไม่น่า
เขียวเหี้ยเขียวไม่สวยเลยเอ้ยก ลับ
Unbelievable Mission Impossible.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면.